ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สอนขุดDogecoinนะครับขุดฟรีนะครับสามารถถอนได้จริงนี่นะครับผมมี การ ถอนไปแล้วนี่นะครับ23 Dogecoin นะครับผมไม่ได้ฝากเงินเลยนะครับ ก็เว็บไหนมาดูกันนะครับอันนี้ผมก็มีอยู่37 Dogecoin นะ ผมใช้สตางค์โปรนะครับในการฝากเงิน ในการถอนนะครับ เว็บนี้นะครับก็ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับพอทุกคนกด มาปุ๊บแล้วก็มาที่3ขีดแล้วก็กด sign up นี่นะครับเป็นการสมัคร ให้ทุกคนใส่ username นะครับรหัสบนแล้วก็ อีเมลแล้วก็ password 2รอบแล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมแล้วก็กด start ไปได้เลย อันนี้ผมสมัครไว้แล้วครับกดไป sign in นะ แค่นี้นะครับก็สามารถ ทำงานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เหลืออยู่แค่ 0.3 Dogecoin นะครับผมได้ถอนไปสักพักเลยแหละแป๊บเดียวเข้าเลยนะครับ นี่นะครับถอนจริงนะครับ ผมถอนไป เมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็เข้าไป23 Dog นะครับค่าธรรมเนียม3 Dogecoin นะครับผมถอนไป26นะ การทำงานก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็มาที่ นี่นะครับรูป ชิบะหมานี่นะครับ เราจะสามารถเคลมได้วันละ1ครั้งนะครับที่เหลือก็ปล่อยขุดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมกดเคลมรับไปแล้วนะครับ ก็สามารถรับได้ทุกวันเลยนะครับก็ อย่าลืมกดรับกันด้วยนะครับ แผนการขุดก็มาที่อันที่2นี่นะครับ นี่คือแผนของเรานะครับผมได้ไปทั้งหมด จะ3 Dogecoin แล้วนะครับก็เหลือเวลาอีก34วันนะครับมันเป็นแผนฟรีนะครับน่าจะได้ประมาณ50วันนะครับ ส่วนการลงทุนเว็บนี้เปิดมานานแล้วนะครับใครที่อยากลงทุนก็สามารถลองดูได้นะครับก็ ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะครับแต่ผมฟรีสายฟรีนะครับถอนได้จริงแน่นอนนะครับ การฝากเงินอะไรนี่ก็ต้องกดฝากก่อนนะครับถึงจะ ซื้อเครื่องจักรได้นะ ซื้อกำลังขุดได้ มาที่การถอนนะครับ ขั้นต่ำ20 Dogecoin นะครับผมถอนไปแล้ว23นะ แล้วก็ใครที่มีเพื่อนหรือคนรู้จักก็สามารถเอาลิงก์ไปให้เพื่อนได้มาที่คำว่าเครือข่ายนี่นะครับ ผมแค่แนะนำไปแค่89คนเองนะครับ นี่ ขุดกันทุกคนนะครับ ก็เอาลิงก์นี้ไปให้เพื่อนได้นะครับนี่ ลิงก์ด้านบนนี่นะครับ มาที่งานนี้นะครับ เป็นการ ทำอะไรเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับ เราสามารถเอา ลิงก์ที่เราแชร์หรือ ที่เราแชร์ไปที่ Facebook ไปเราเอาไปแบบ บอกแนะนำคนอื่นนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ที่สมมุติเราแชร์ไปที่หน้า Facebook นะครับ ก็ให้เราคัดลอกลิงก์มาส่งข้อมูลได้นะครับ อันนี้ผม YouTube ผมก็ไม่ได้ส่งเลยนะครับ การสนับสนุนนี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ เล่นง่ายนะครับ เว็บนี้สมัครก็ไม่ต้องเปิดทิ้งไว้ ก็แค่นี้ก็สามารถ ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเว็บดีๆแบบนี้มาแนะนำอีกนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ก็ดู <laughs> ทุกคนจะดูจบหรือเปล่านะ ผมไม่ได้ตัดคลิปด้วยนะ มาคำว่าสีแดงๆนี่นะครับ มันจะมีโค้ดให้เราใส่นะ ให้เรากดไปที่ Instagram นะครับ นี่เราจะได้โค้ดมาใส่ รับ เราต้องกดติดตามไว้นะครับ อันนี้ได้แค่ 1,500 user นะ จะใช้ได้แค่นี้ การใส่ก็ มาที่ Support หรือเปล่า ผมจำไม่ได้นะครับ มาที่งาน น่าจะงานนะ นี่ไง เจอแล้ว มาคำว่างานนะครับ ผมไม่ได้ตัดคลิปด้วย ก็ให้เราเอารหัสมาใส่นะครับ ให้เรากด ติดตามกดอะไร ไว้นะครับ นี่ เขามีโค้ดแจกทุกวันเลยนะครับ นี่ทุกวันจริงๆ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเว็บดีๆแบบนี้มาแนะนำอีกนะครับ